สิบสิงหาสองห้าหกแปดนี้เหรอคะ เก้า สักครู่ค่ะดีจังเลยเก้า พฤษภาคม
เก้าพค
สองห้าสามสาม
สองห้าสามสาม
สิบสองจุดสองแปด
สองจุดสองแปด
กรุงเทพ
กรุงเทพ
ชื่อ
เก้า
อ่ะฮะเอาก่อน
เก้าพฤษภาสองห้าสามสามสิบสองสองแปดกรุงเทพ
โอเคชื่อคุณมาลิจะสอบตำรวจพิสูจน์หลักฐานในวันที่สิบสิงหาคมสองห้าหกแปดนี้จะสอบติดตัวจริงไหมคะ สอบตำรวจพิสูจน์หลักฐานในวันที่สิบสิงหาสองห้าหกแปดนี้จะสอบติดตัวจริงไหมคะมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอีกห้าเดือน ช่วงเดือนพฤษภาดาวพฤหัสย้ายดาวเสาร์ย้าย สักครู่นะคะ ไอ้โชว์ดวงคุณมาลิหน่อย อันล่าง TikTok ให้กุหลาบอ่ะเราต้องตั้งลัคนาแล้วเดี๋ยวเราต้องคำนวณ แป๊บหนึ่งค่ะ ต้องใช้กระดาษกับปากกาไหมกระดาษกับปากกาอยู่ตรงข้าง
สอบวันที่
สิบสิงหาสองห้าหกแปด
รู้ผลเมื่อไหร่
คุณมาลิพอจะทราบไหมคะว่าเขาจะประกาศผลประมาณวันไหน โอเคอันนี้คือสมัครเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ยื่นใบสมัครทุกอย่างแล้วแล้วรอรอสอบถูกต้องไหมคะ จะสมัครวันที่สิบเก้าเดือนนี้อีกเก้าวันจะสมัคร
อ๋อเตรียมจะสมัคร
อ่าเตรียมจะสมัครก่อนแสดงว่ามันมีน่าจะมีเป็นสเกจดูมาให้ว่าสมัครวันที่สิบเก้านี้ถึงสมมติเฉยๆนะถึงสิ้นเดือนมีนา
อือฮึ
แล้วก็จะสอบประมาณวันที่สิบสิงหา ผลสอบพอจะทราบก่อนก่อนนี้ไหมคะว่าผลสอบปกติออกหนึ่งเดือนหลังจากนั้นไหม
ปกติอืมปกติเมื่อไหร่ผลออกเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดชี้ ว่าจะมีเกณฑ์หรือไม่มีเกณฑ์
จุดชี้ชะตาเมื่อกี้ที่เห็นวงกลมๆมาค่ะ เราจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเดือน อย่างนี้นะแต่ละเดือนก็จะมีภาษีไม่ทราบเลยค่ะเดี๋ยวนะ
เมษ
ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน สักครู่ค่ะ
เมษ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 ตุล ลาภะ